สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มือนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อใหญ่จอยค่ะพ่อใหญ่จอยเพิ่นฝันเห็นเมียเพิ่นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ ไปกินเหล้าอยู่บ้านหลังหนึ่งพ่อใหญ่จอยก็นำเอิ่นมาค่ะพ่อกลับมามากับมีหญิงหมู่เพิ่นอีกค่ะกังจ่องมาค่ะ เรื่องราวความฝันของพ่อใหญ่จอยที่ให้โชคให้ราบกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดกลับไปเบิ่งเอากับความฝันของพ่อใหญ่จอยเนาะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาจอยค่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัส
ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ส
ะ
ค่
วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
เออสวัสดีครับ
คุณตาจอยค่ะ
เออ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยต้องมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาจอยเนาะค่ะว่าคุณตาจอยเพิ่นฝันเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้คุณตานี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมรับฟังเนาะค่ะ คุณตาฝันจังใดค่ะ
ฝันว่าแฟนเขาแฟนผู้เพิ่นเสียไปแล้วนี่เพิ่นไปกินเหล้า
ค่ะ
ไปกินเหล้าอยู่เฮียนข้างกันน่ะ
ค่ะ
กินเหล้าเฮาไปเอิ้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไปเอิ้นบ่ได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัดเราก็มาเรากังจ้องเด้
ค่ะ
กังจ้องมา
กั้งจ้องมา
เออกังบัดเราบัดบัดบัดเรามาเฮียนน่ะเรากังจ้องมาแล้ว
มะบานนี้
อื
ค่ะ
ม
บานในความฝันนั้นมีฝนตกบ่
บ่
ฝนก็บ่ตก
ฝนบ่ตกเลย
แดดก็บ่มีหรือว่ามี
แต่ก็บ่มีมันมันมันเป็นโลกของเพิ่นเนาะเออ
อืมเป็นโรคของเพิ่นเนาะ
เออเออในฝันเรานะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เออ
เพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
มันเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ เพิ่นมากับไผค่ะ
ว่าอันนี้ อันมาผู้มานำกันน่ะ เขาเป็นผู้หญิงกันล่ะ แต่แต่ว่าขอแขนกัน
อ๋อขอแขนกันมา
ขอแขนกันมาแต่ว่าเรา ข้างนี้ขอแขนมานั่น
ก็กางร่มมา
อืมอ๋ออืม
ค่ะ กางคนเดียวบ่ร่มหรือทั้งสอง
เบอร์ล่มกลางผู้เดียวอันนี้น้ำหอมน้ำกันนี่แหละ
อืม ค่ะ
คมเดียวกัน
ห้องเดียวห้องเดียวกัน
ค่ะ
จ้องจ้องเดียวกันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอออืม
เพิ่นมาเพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
มันก็ว่าว่าหยังแล้ว ว่าถ้าไปกินเหล้าสี่สิบซื่อๆวางที่
อืม ไปกินเหล้าค่ะ
กินเหล้า
ไปกินเหล้าสี่สิบ
เออ กินเหล้าสี่สิบกันโดนๆยังจะมาเจหนึ่งหันกันเจหนึ่งวางที่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ในในความเพิ่นในในฝันเฮานะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะทั้งสั้นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไปเอิ้นเพิ่นก็เพิ่นก็บ่มาจักเทื่อ
เออเพิ่นก็บ่มาแต่ว่าเพิ่นมาเองทีนะ
เออ แต่เพิ่นมาเอง
เออแม่น
เฮิงๆเพิ่นจั่งมา
เออเออโดนๆ
ตอนไปเอิ้นนั่นเพิ่นก็บ่ทันมาเนาะ
เพิ่นบ่มาเพราะว่ากำลังม่วนหมู่กำลัง กินเหล้ากันแซ่บๆว่าของเราอะเขาต้องม่วนว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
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 ของของเรานะนั่นล่ะ
กำลังม่วน
กำลังม่วน
บ้านนี้มาล่ะคุณตาถามเพิ่นบอกเพิ่นจังตอบว่า
เออเออ
กินสี่สิบ
กินกินเหล้าหยังซี้นะกินโอ๊ยเหล้า40ไปซื้อว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
กินเหล้ากินกันกินกินเหล้า40
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซื่อ
ค่ะ
ๆบัดนี้
เพิ่นก็เกาะแขนกันมา
เออบัดมาเพิ่นนั่นมาแล้วผู้หญิงเบิดเด้ขอแขนกันขอแขนกันย่างมาบัดนี้โตเลาเองกั้งจ้อง
อืม
ย่างมา
ผู้หญิงกับผู้หญิงเพิ่นเกาะแขนกัน
อืม
แล้วย่างมา
ย่างมา
ค่ะ
ผู้หญิงกับผู้หญิงนี่ตายเบิดทั้งสองบ่
ว่าผีเบิดแล้ว
เป็นผีเบิดทั้งสอง
เป็นผีเบิดแล้ว
ผีกับผีที่เกาะแขนกันย่างมาเนาะ
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าไปกินเหล้า40เพิ่นว่า
เออไปกินเหล้า40กันซื่อ
ค่ะ
เราก็ถามเลยว่าเขากินเหล้าหยังความหมายน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กินเหล้า40แล้วว่าจั่งซี้
อื
อืม
ม
แต่ว่าเราก็บ่ถามว่าเรือนเพิ่นแล้วล่ะว่าบ้านเลขที่มาเจ้าเท่าใดแต่ว่าเราก็บ่เกี่ยวกับว่านี่เรือนเพิ่นฟัง
ค่ะ ค่ะ
บ้านเลขที่เขาเจ้า74
อื
ค่ะ
ม
บ้านเลขที่เจ็ดสี่
เออ
หลังจากคุณตาฝันเห็นผีมีหญิงสองคน
เออ
ตื่นขึ้นมาคุณตานี่ก็เลยไปถามบ้านเลขที่ที่
ไปไปถาม
ที่ผีไปกินเหล้าแม่นบ่ค่ะ
แม่นๆๆ
อืมค่ะ
แต่ว่าคุณตานี่ก็บ่ได้เว้าให้ฟังว่า ฝันเห็นผีมากินเหล้าเฮือนเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่เว้าเลย
ค่ะกำลังสิมาแก้ให้ฟังแม่นบ่ค่ะ
ย้านเพิ่นย้านเพิ่นว่าจั่งซั้นซี้
โอ
ค่ะย่านเพิ่
อืมย้านเพิ่นว่า
้
หา
นว่าหาเรื่องใส่
ให้
หาว่าเรา
ค่ะ
ฝันเรื่อยเปื่อย
ตอแหลจั่งซั้นจั่งซี้ไปจั่งซี้
อืม
ค่ะค่ะ
นะความหมายนะ
ค่ะ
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 เราก็เราก็เงียบไว้ในใจเราว่าเราก็ว่า
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าเลขแล้วแม่นบ่ค่ะ
คือก็
จังเลยไปถาม
ก็ก็ก็สิในใจนี่ก็ว่าสิซื้ออยู่เดะ
ค่ะ
ค่ะ
ผีทั้งสองเลย
แม่น
ผีนี่ก็ศูนย์แล้วเดะ
บ้านเลขที่เขาเจ้า เอ่อ74
ค่ะ
แต่ว่าถามผู้ไปกินเหล้าว่ากินเหล้า40
ค่ะ
อ่ากินเหล้า40
อืม 74 บ้านเลขที่ แต่ว่าไปกินเหล้านี่ กินเหล้า40
เออ
ค่ะ
ดีกรีเนาะ
ใช่
ค่ะ
คิด
ผู้ ผู้หญิงทั้งสองคนนี่อายุประมาณเท่าใดคุณพ่อ
ผู้หญิงสองแม่น ฮ้วยมันก็เฒ่าแล้วเดะ
โอ้ เฒ่าแล้วเฒ่า
แต่ว่าคนเฒ่า
แต่ยายแต่ยายยายยายของตานี่เดะ
ทั้ง โอ
อ๋อค่ะ
ฝัน้นี่เนี่ยบ่แม่นผู้
ค่ะ
อ๋อที่
หญิงมาทางข้างไกลเดะ
โอ
ค่ะ
โอ้
ยายที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เออยายเมียตานี่เดะ
คุณตา
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เออ
ๆ
เฮากันเข้าใจเนาะ
มากับอีกค่ะมา
อืม
ค่ะ
กับอีกผู้หญิงผู้หนึ่ง
เออ มานำกันอีกผู้หญิงผู้หนึ่ง
รู้จักบ่ผู้หญิงผู้นั้นโอ้
บ่
สงสัยหมู่เพิ่นเนาะ
เออ
ค่ะ
อื
ก็
ม
อายุก็สิหว่างเดียวกัน
60กว่าแล้วก็เออ
โอ
อื้ ม
คือคือหัวมันออก57น่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็สิเว้าเข้าเข้าความมันจักหน่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเฒ่าอองอองมือเนี่ย มีกล้วยหน่วยหนึ่งเนี่ยเลี้ยงไว้ให้เรา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตาเองเนี่ย ซื้อหกหาหาหกซื้อบนซื้อล่างน่ะ
ค่ะ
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 นั่นแหละ
ค่ะ
เขาก็ตีกล้วยเป็นเป็นหก
ค่ะ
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 มือเป็นห้า
มือเป็นหา
แต่ว่าตัวเลขนี่มันออกขึ้นแต้มหนึ่ง
มันมันขึ้นไปแต้มหนึ่งมัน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 บ่เป็นหกมันเป็นเจ็ดตอนนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะ
ความหมายของคุณพ่อจ่อยนี่ก็คือ
มัน
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านซื้อขึ้นซื้อลงไว้แหน่ เพราะว่าตัวเลขของคุณพ่อนี่มันมักจะขึ้นแต้มหนึ่ง
เออ ขึ้นแต้มหนึ่งกลับลงแต้มหนึ่ง
ค่ะ
อื
บ่ขึ้นก็ลง
ม ค่ะ
แต่ว่าคันบ่ขึ้นตัวหน้าก็ขึ้นตัวหลัง
ค่ะ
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 ถือถือถือทีละโตวแต่ว่าคันบ่ถือตัวหน้าคันบ่ตรงตัวหน้าก็ลงตัวหลังลด
โอ
อื้
คันบ่
ค่ะ
ม
ตรงตัวหลังก็คันตรงตัวหลังก็ลดตัวหน้าจังซี่แหม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่แม่นอีหลีมันเนี่ยเบิด
อืม
ตามที่ซ่อมเบิ่งแม่นบ่
แม่น
รถบ่รถก็ขึ้น
บ่ลดก็ขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เออคันขึ้นก็ขึ้นแต้มหนึ่งคันลงก็ลงแต้มหนึ่งบ่ตัวหน้าตัวหลังละเลขภายในสองตัวเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เฮาซื้อเนี่ยนั่นแหละ
ค่ะ คุณตาเพิ่นก็อยากให้ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะเลข
อืม
แม่น
ของเพิ่นเนาะเพิ่นฝันเนาะ
ค่ะ
แม่น
ขึ้นแต้มลงแต้มเพิ่นว่าค่ะ
ก็เอาเป็นว่าให้เอาบ้านเลขที่เพิ่น 74
เออแม่น
แล้วก็กันไว้ 75 หรือว่า 73 จั่งซี้บ่คุณพ่อ ซื้อลงจั่งซี้บ่ หรือลงตัวหน้าก็ได้
ลงตัวหน้าก็ได้ ลง
ค่ะ
คันสมมุติว่า74แม่นบ่เฮาก็ซื้อ46ซะ
โอ
ค่ะ
้ค่ะ
จังซี้แหม
ๆ โอ้ ค่ะๆ
ค่ะค่ะ ค่ะ
บัดนี้คันตัวหน้าจั่งซี้เฮาก็ซื้อ64ซะจั่งซี้แหม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
กับตัวตรงมันไว้นำจั่งซี้แหม
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
นี่ก็
สม มันสิเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
มันต่อ
เป็นเรื่องราวความฝันของคุณพ่อจ่อยเนาะ
อืม
กินเหล้า 40 นี่ก็มีแล้วล่ะ 40 เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นแม่น
แล้วก็บ้านเลขที่เนาะแต่ว่าอายุของยายของคุณตาที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วจำได้บ่คุณพ่อ
บ้านเลขที่เขานั่นน่ะ หกสิบหกสิบหกหกสิบสาม
หก 63 ปี
อืมคัน
ค่ะ
ค่ะ
หกสิบสามปี แต่ว่าแต่ว่ากติไลว่าเนี่ยจริง
แต่ว่า
ๆ แล้วนี่ ปีใหม่นี่มันก็หกสิบสี่แล้ว
โอ้ ค่ะ แสดงว่าเพิ่นเสียชีวิตยังบ่โดนเนาะ
ปีที่แล้ว
โอ้ เสียชีวิตปีที่
ค่ะค่ะ
ปีที่แล้ว
แล้วค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะสำหรับเรื่องราวความฝันของคุณพ่อจ่อยค่ะท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
เออ อันนี้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะตัวเลขของคุณตาจอยเนาะค่ะ คุณตาจอยเพิ่นฝันว่าเมียเพิ่นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว ไปกินเหล้าอยู่บ้านหมู่ค่ะ เพิ่นก็นำเอิ้นเนาะค่ะก็ถามเมียเพิ่นว่าไปหยังมาไปกินสี่สิบมาเพิ่นว่าค่ะ ไปกินเหล้าสี่สิบเพิ่นว่าเพิ่นบอก คุณตาจอยเนาะค่ะ เลขของเพิ่นกะสี่ศูนย์หกศูนย์เพิ่นกันหกสี่ค่ะ บ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่อายุหกสิบสามปีค่ะสามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะไผบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆดีๆ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของตาจอยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ